เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK 888หรือว่าไอ้ลูกป๊าของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โห วันนี้มาเจอกันในเกมกิเลนแห่งไฟกิเลนแห่งโชคลาภวิธีแห่งกิเลนอะไรก็ช่างนะเรียกกันหลายชื่อหลายแนวเหลือเกินนะผมมาวันนี้เราแบกทุนมาทั้งหมด 1,800 บาทนะมาดูกันว่าเราจะสู้กันไปถึงเท่าไหร่เนาะนะอ่ะพร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มากมายครับผม แบบว่าวันนี้เราก็เริ่มวันที่ 1,800 นะท่านผู้ชมแน่นอนเดิน bet บาทก่อนนะผม นะใครที่แบบว่าอยากให้แบบว่าเราแบบ เฮ้ยพี่แบบกด auto แบบไปไวหน่อยกดเทอร์โบหน่อยหรือแบบว่าเอ้ยพี่กดมือหน่อยหรือแบบเฮ้ยพี่แบบ ทุนเท่านี้หน่อยอะไรเงี้ยขอมาได้นะผมขอมาได้ทุกคนนะอ่านตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะผมเรามาก่อนช็อตนี้10มา เอา Q&A อ่ะโอ้โหคำถามหรือเปล่าเนี่ย อ่ะฮะเหลือ3หมุนนะ bet บาทครับผม ยังไม่บวกครับตอนนี้ bet บาทยังไม่บวกครับ โห เหงาหงอยจัดครับไปอีกสัก10แล้วกันขอยัดไปอีกสัก10แล้วดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อน โอ้โห หัวหน้าหายอีกแล้วท่านผู้ชม ผมขอไปท่านผู้ชมจริงนะ ไปต่อครับไปต่อ ลองสู้อยู่แล้วครับผม ลองสู้อยู่แล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวหน้ามาฮะ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ช่วงนี้โปรแกรมมีปัญหาบ่อยนะต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไปลุยต่อครับผมลุยต่อ bet 3แน่นอนนะผมตามสูตรตามสไตล์30หมุนไป เงียบกริบเลยอ่ะท่านผู้ชมเงียบกริบเลย 1,800เราอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีทรงมีทรงเลยนะบอกก่อน เหงาหงอยสุดๆไปเลยครับผม10ยังมาได้อยู่ครับ10ยังมาได้อยู่ เฮ้ย เหรียญมาว่ะท่านผู้ชม ขอพูดอีกหน่อยดิ โอ้ยังเลยอ่ะ ยังอีก โหเงียบเกินอ่ะท่านผู้ชมเงียบแบบเงียบเกินอ่ะ แบบนี้แย่แน่อ่ะผมบอกเลยแบบนี้แย่แน่ มันเงียบไปอ่ะเอมาหน่อยนั่นแหละ bet 3นะมีทรงหน่อยครับผมเริ่มมาแล้ววายมา3ตัวแบบนี้ ยังไม่โผล่ฮะ เคมาครับผมมาเอาเรื่อง ใครอยากเล่นตามนะท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะสามารถกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะผมมาแตกตามกันนะผมดูวิธีเล่นอุ้ยดอกนี้ทั้งหน้าเลยเหรอ โอ้ยไปครึ่งหน้าครับผมแล้ว ไม่ได้คืนช็อตนี้จะได้คืนช็อตไหนครับผม มา157 บาทครับผมไป สวยๆไปครับ K ยังโผล่อยู่ฮะ แล้ว10มาด้วยครับผมบวก Y เอ้ย Q 1A อีกแล้วแล้วดอกนี้โอ้ย Y อีก2ตัวว่าไงโหแตก3เลยนะตอนนี้กิเลนมา5 6 7ตัว ไหลครับผมไหลนะ โอ้โหช็อตนี้เรียกไหลนะ ช็อตนี้เรียกไหลนะผม470 บาทนะ อุ้ยมาไงวะ งงเลยนะเอาจริงป่ะงงเลยนะ งงเลยนะถือว่างงเลยนะ ได้ลุ้นอยู่ฮะได้ลุ้นอยู่ นั่นแหละครับผม ดีครับ โอ้โห16 บาท ยังต่อกันอยู่ครับกับสูตร13นะ มาดูกันว่าจะ131หรือจะ135นะ เอว่าไงลูก นั่นแหละ ดูแถบก็รู้แล้วนะว่ามีสิทธิ์มานะท่านผู้ชม เฮ้ยช่วงนี้ก็ง่วงนอนนะผมพักผ่อนน้อยนะ ขออภัยด้วย245 บาทว่ะ ยังเงียบอยู่ แต่ก็บวกขึ้นมาพอสมควรนะพอแบบ พอเข้าใจได้นะเอาจริงพอเข้าใจได้นะ จริงถือว่าพอเข้าใจได้เลยตอนนี้ โหสี่หมุนเรายังไงอ่ะ ต้องงั้นดิ เราควรใส่ต่อหรือเปล่าท่านผู้ชม มันต้องอย่างนั้นครับผมมาอยู่ครับยังบวกอยู่ สี่หมุนว่ะ โหรอบนี้ไม่ค่อยมาว่ะใช่ไหมเดี๋ยวพอดีวะ ผักกาดมาสุดยอดเรียกผักกาดอย่างเดียวครับผม สามหมุนเลยยังพอมีลุ้นนะ เอ้ย นั่นแหละดี ดีครับผม ทีละหนึ่งครับ10ป่ะรอบนี้10ป่ะ สวยงามครับ โห ขอต่อยสัก5หมุนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะกดเองเลยมา โผล่เปล่า2ว่ะ3ว่ะ4ไป 5ไป อ๋อ แค่นี้นะ โอเคท่านผู้ชมผมว่าไว้ประมาณนี้ดีกว่านะพอดีกว่านะวันนี้นะบวกก็บวกอยู่พอสมควรนะบวกอยู่ประมาณนึงนะไม่ต้องหวังโลภมากนะเอาเป็นว่าใครชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง SPK 888 หรือว่าไอ้ลูกป๋ากันด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อน bye bye ครับผม